นี่ครับผมกระเป๋าตังค์พี่คนนี้หล่นเมื่อกี้ พี่น้อง เก็บลายนะ เมื่อกี้กระตากระเป๋าตังค์พี่หล่นไหมครับ อันเนี้ย
ขอบคุณค่ะ
เมื่อกี้ผมจะเรียกอยู่ <laughs> เป็นคนที่ไหนเนี่ย
เออนนท์
ฮะ
คนนนท์ค่ะ
อ๋อนนทบุรีเขาทำงานเหรอครับ
เออมาส่งเพื่อน
อ๋อโอเคครับ ครับครับ กระเป๋าเขาหล่นพี่น้องครับเมื่อกี้เนาะ เก็บให้ เมื่อกี้พี่น้องกระเป๋าหล่นเนาะเมื่อกี้ ตรงเนี้ย
ป๊าดจังได๋อ้ายบางอย่างเนี่ยกระเป๋าเพิ่นเหี่ยบ่
เมื่อกี้ครับพี่น้องครับขอคือว่าบ่ขอหรอกครับมันเป็นเรื่องของเนาะเขาต้องช่วยเหลือกันนะครับเนาะสังคม อยู่รวมโลกกันนะครับพี่น้องเมื่อกี้มานพ เห็นกระเป๋าเงินมันตกนะครับเพราะว่าน้องสาวเมื่อกี้น่าจะดีบนะ น่าจะดีบเพราะว่าตกอยู่มุมนั้น ถามบาบอโนว่าเก็บจะมีคนเก็บบ่ อันนี้เขาโมโหว่าจะเป็นยังไงนะแต่ว่าบอโนคือเก็บให้เพิ่นเนาะ
อืม
แต่ว่าถามว่าเก็บแต่ว่าคนเก็บดีๆนะเขาเขาก็เอาไปคืนอยู่แล้ว
แต่ว่านี่แหละคือเพิ่นเก็บบางเทื่อบ่เห็นเจ้าของเด้
แม่นบางเทื่อเพิ่นเจ้าของก็อาจสิมาประชาสัมพันธ์หาเจ้าหน้าที่ถ้าคนดีก็
บ่ฮู้ว่าของไผเนาะ
อาจสิเก็บให้ ถ้าคน อยากได้อันนี้มันบ่บ่หมายถึงว่าทุกคนแบบจะเป็นคนดีเบิดเลยบางเทื่อคนเข้ามาเนาะเป็นคนต่างชาติแม่นบ่น้องเป็นคนเวียดนามเป็นคนลาวเป็นคนกัมพูชา บางเทื่อเด้มันมีหลายประเทศเด้ที่เขามาไทยเนี่ยบางคนเป็นคนคิดบ่ดีนะเขาอาจสิเอากระเป๋านี่ไปไปทางอื่น แต่ว่าถ้ามันเพิ่นตามตัวได้บ่อาจจะตามตัวได้เด้ จะเบิ่งเลย กล้องวงจรปิด เห็นบ่ อยู่ประเทศไทยกล้องวงจรปิดหลายเด้เนาะ
แม่นบ่
นี่เห็นบ่มันตกเมื่อกี้เห็นบ่ นี่นี่น้องเห็นบ่เมื่อกี้นะ ตกอยู่หันครับเมื่อกี้ตกอยู่หัน พี่น้อง ตกอยู่หันเนาะก็คือบางโนเห็นบางโนคิดว่าเป็นขนมเด้ที่แรกนะบ่คิดว่ากระเป๋าเงินเด้ คิดว่าเป็นขนมคิดว่าเป็นถุงขนมบ่
น้องยังคิดว่าอ้ายแล่นไปหยังพาเอาแล่นไป้แท้ว่าไปเก็บกระเป๋าให้เขาเนาะ
โอ ครับ แมนแมนไปเก็บกระเป๋าให้เพื่อนเพราะว่า
อืม
ก็คืออยาก เอาง่ายๆแบบอยากช่วยเหลือกันนะครับทุกคนเพราะว่า
แม่น
เอาใจของบ่ซึกนะ
แม่นบ่
แมน
บัดถือที่หมู่ที่เฮาเนาะ
บ่ถือที่เฮานะเฮาก็สิมีคนมาช่วยเหลือเฮาแบบนี้ ก็คือกระเป๋าเงินเมื่อกี้นะมีเบิดพี่น้องมีบัตรเครดิต บัตรเครดิตก็มีมี เงินนะโมโนโมโหมีเท่าไหร่นะเพราะว่าก็เอาให้เพิ่นแบบก็คือโมโน ยิบเอาแล้วเอาให้เลยเนาะมีบัตรเครดิตประมาณสาม สาม สี่ใบ
เอาจะไปเบิดเบิ่งบ่บ่ดอก
บ่มาเปิดเบิ่งมันเห็นเลยเด้ มันเป็นกระเป๋าแบบว่ากระเป๋าเห็นด้านนอกอะนะ
อ๋อ
มันก็เห็นเลยนะครับทุกคนเมื่อกี้เพิ่นมาจากนนทบุรีนะไม่โมโหว่าเป็นคน อาจจะเป็นคนไทยอ่ะแหละ นะครับเพราะว่าบางโนกับบริทำลายเนาะเหมือนน้องเพิ่นก็รีบๆเนี่ยนะเมื่อกี้
อ๋อ
เพราะว่ารีบแน่แต่กระเป๋าเงินเป็นจังเฮีย เมื่อกี้
ก็คือถือว่าเพิ่นโชคดีเติบเนาะที่ว่าเราเห็นก่อนถ้าว่าบ่เห็นก่อนจะแบบว่าสิไปฮอดไสฮอดไสเนาะ
แมนแมน ครับ บางทีน้องคนไปแล้วอาจจะแบบมีมี
แบบว่าเพิ่นไปนั่งรถไฟแล้วบ่ฮู้ว่ามันสิตกอยู่บ่อนใดก็คือน้องเฮ็ดโทรศัพท์หายแหละ
แมน ครับ แมน
เนาะ
นั่นแหละ ถามว่าเอาจริงก็คือคนไทยเพิ่นคือเจ้าอยากจะซอยเหลือกันอยู่แล้วแหละแต่ว่าเฮาเป็นคนเห็นก่อนเลย อันนี้บ่ลงเป็นคนเห็นก่อนนะครับพี่น้องต้องขออภัยเนาะที่ว่าบ่ลงไป ไปหยิบกระเป๋าเขาอยู่ตรงนั้นเมื่อกี้นะเพราะว่าบ่ลงเป็นคนเห็นก่อน
อืม แม่น
ก็เลยแบบก็เลยไปเก็บให้เจ้าของเขานะครับ
แม่นอันนี้ก็คือมันบ่ได้ผิดเด้อใดสำหรับน้องคิดว่าแม่น
บ่ได้ผิดบ่ได้ผิดแต่ว่าอย่าง เอฟ ซี ว่าเอาบ่นูคือไปหยิบกระเป๋าผู้อื่นเพราะว่า
บ่อันนี้มันตกอยู่พื้นนะพี่น้องน้องใต้เห็นมันตกอยู่พื้นอยู่แต่ว่าบ่คิดว่ากระเป๋าเนาะแม่น
แม่นมันตกเลยเมื่อกี้มันตกปุ๊บ บ่นูคิดว่าขนมเนี่ยคิดว่าถุงขนมเนี่ยเมื่อกี้
แม่น
มันตกปุ๊บ นี่ครับทุกคนเนาะเมื่อกี้กระเป๋าเงินหล่นอยู่นี่ครับมาหน่อยกระเป๋าเงินเพิ่นหล่นอยู่นี่ได้เมื่อกี้
เป็นหยัง ผู้ใดเก็บ
ก็คือบ่โนเก็บแล้วเมื่อกี้ก็คือแบบ
อ๋อเก็บเอาไปคืนบ่
แม่นไปคืนเพิ่นเจ้าของเพิ่นเพิ่นยังงงเลยเด้
ฮะ
เพิ่นยังงงๆอยู่เจ้าของเพิ่น
โอ
ถ้าเราเก็บ้แล้วก็บ่คืนแล้วก็เอาเองก็ได้บ่
โอ้โห
ว้ายน้องตายแล้วมากาเบ้า
เบิ่งตีอีหยังน่ะ อีหยังน่ะ
<laughs> ยังกันนะ
เอาบัดสมมุติ
ตำรวจนะฮะ
บัดสมมุติบางคนเขาเห็นนี่เขาบ่ได้ส่งจังได๋
อันนี้เป็นบ้านนอกหรือเปล่า
ไอ้ถามว่าบางคนที่น้องบอกนี่คือไผ
แมนแมน
จ๊ะ
ฮะ
ต้องตรงเจาะจงเด้
ไอ้ถามว่าบางคนที่น้องบอกนี่คือไผ
แมน
เขาก็คือ
ถ้าว่าบางคนเป็นสัญชาติไทยนี่เขาขึ้นแน่นอน
ครับ
อืม
เพราะว่าเขาอยากมีความผิด
แมนแมน
นะ เก็บแล้วบ่คืนนี่เขาคายลักแล้วนะ
แมนรักเด้อ
เก็บแล้วบ่คืนนี่เขาคายลักนะ
เอาแบบเฮาบ่ได้ลักเด้เฮาเก็บเอาแล้วก็เก็บ
เก็บอยู่เจะเจะควรส่งเจะควรประชาสัมพันธ์
เข้าใจอยู่ เจ้าเห็นคาตาอยู่ว่าเงินกระเป๋าเขาเหี่ยเจ้าเห็นคาตาเจ้าเห็นกับตาอยู่แต่เจ้าบ่คืนนี่มีความผิดเด้
แมน ครับ
อืม
เออ เพราะว่าเพราะว่าอยู่สถานีรถไฟฟ้านี่ตามความเป็นจริงแล้วระบบระเบียบบ่ว่าจะสถานีรถไฟฟ้าตามห้างหรือว่าสวนสาธารณะการที่เก็บของนี่ต้องเอาไปฝากที่เคาน์เตอร์
ถามว่าบก แมน ครับ
อืม
หรือว่าสำนักงานนี่เห็นบ่นี่เคาน์เตอร์
คือประชาสัมพันธ์ได้ไหมครับ
เออเฮาบ่ได้ไปถามเบิ่งเนาะโทรศัพท์เฮานะ
เห็นบ่ประชาสัมพันธ์
เนี่ย เจ้าเฮียอยู่ไสนอกกระเป๋าโทรศัพท์เจ้าเฮียอยู่ไสเจ้าหูเราบ่มองเฮียเจ้าจึงจะไปถาม
อืม
ยังบ่ฮู้จุดเฮียอยู่
นี่นี่แหละเหตุผลที่น้องจะไปถามอยู่อยู่จุดไหนนะครับอันนี้น้องตายยังบ่นมาหาโทรศัพท์น้องตายอยู่เด้ ยังเป็นห่วงอยู่ครับแต่บ่ฮู้มองเสีย
ครับผม
ต้องต้องฮู้สิมองเสียน้องคือแม่น
ครับ
บ่ตายยังกับนี่เพิ่นเพิ่น
บ่บ่ได้ไปถามเบิ่ง
บ่ตายยังกับเพิ่นเสียอยู่นี่เนาะเมื่อกี้เนาะ
ครับผม
เพิ่นก็ต้องไปท่าเพิ่นก็ต้องเนี่ยทุกคนก็ต้องเนี่ยมาประชาสัมพันธ์อยู่นี้เพิ่นก็มาหาอยู่นี้
อ๋อ อ๋อบานูเป็นคนเก็บบ่เมื่อกี้
ครับแม่นแม่นแม่น
ก็ถือว่า เป็นพลเมืองดีคนหนึ่ง
แม่นที่มาบ่โนก็แบบเข้าใจความรู้สึกได้บ่น้อย
อ๋อ
เพราะว่าเพิ่นน่าจะรีบ
บ่บ่บ่นูสิบ่บ่หน่อยสิถามบ่นูแบบนี้อีกเทื่อ
ครับ ครับผม
ถ้าว่าบ่นู บ่มาเฮ็ด YouTube บ่มาอยู่เมืองไทยบ่นูสิคืนบ่
แม่น ก็ต้องคืนนะเพราะว่ามันเป็นเงินของเพิ่นเด้
ฮะ บ่เชื่อบ่หน่อยเชื่อเลยว่าบ่นูบ่ต้องคืนบ่หน่อยฮู้จักกับบ่นูแต่ก่อนนี่บ่นูบ่จักยกมือไหว้ซ้ำ
อ่าแม่นบ่
อีหลี ตั้งแต่มาเฮ็ด YouTube ตั้งแต่มาอยู่เมืองไทยนี่จังจังฮู้จักยกมือไหว้
แม่นแม่ก็แม่นอยู่ กับมุมมองหนึงก็ย้อนเขาเห็นวัฒนธรรมไทย
อีหลีเนี่ย
เขาเห็นคนไทยเพิ่นบริการกันแบบนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่เฮาแบบเอาบ่ลงนะเอาง่ายๆ
แม่น ครับผม
สิเอาไปบ่ลงเลยพอมันคิดเห็นใจกัน
ครับ
เป็นเงินเป็นคำของไปกับแม่นสิหลายนะอันนี้ก็แม่นครับ
นี่แหละคือบ่นูก็เริ่มเริ่มซึมซับเริ่มซึมซับกับคนไทยแล้วเนาะเพิ่นเพิ่นก็เลยแบบเพิ่นก็เลยคืน
แม่นแม่นแม่น แม่นแม่นอันนี้มาหน่อยก็บ่ถืออยู่ครับ แม่น
บ่น้อยเชื่อไว้ถ้าหากว่าบ่นู
แม่น
มื้อนี้บ่นูบ่ได้ยืนอยู่จุดที่เป็นยูทูบเบอร์บ่ได้ยืนที่อยู่จุดที่แบบว่าอ่าได้ซึมซับกับ
ครับ แม่นแม่น แม่น
นิสัยคนไทยเชื่อได้ว่าบ่บ่ได้คืน
ครับ แม่นอันนี้ก็น่าคิดอยู่
อ่า
เพราะว่า
นี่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 ไผลืมของนี่ไผลืมของนี่
ครับ อันนี้เป็นขยะหรือเปล่า
ฮะบ่แม่นขยะได้มีหูฟังพร้อม
แม่นบ่
เออ เขาลืมของเนี่ย
อ๋อ
พลเมืองดีเสียจะได้บ่เนี่ย อ๋อ
บ่จักให้แล้วน้องตายเอ้ยมีแต่ว่าป้าก็จะมาเอาเองเพราะว่าเฮาบ่จักจุดเด้
น้องลืมของหรือเปล่า ไม่ใช่เนาะ
ไม่ลืมครับ ไปทุกคนเนาะก็คือนี่แหละมุมมองหนึงก็คืออยากให้เห็นว่าเมืองไทยนี่
อ๋อ
ถึงว่าเฮาสิบ่เก็บเพิ่นอาจสิมีคนเก็บให้นะครับเพราะมีกล้องนี่ครับพี่น้องมีกล้องแบบนี้
ครับผม ครับ เนี่ยกล่องวงจรเพิ่น
แต่ว่าบ่โนเก็บก็เพื่อหยังเพื่อว่าบองใบเด้เพราะว่านี่เจ้าของเพิ่นอยู่นี่เด้
เนาะ โอ
เจ้าของยัง้หาอยู่เด้บ่น้อยยังหาอยู่แม่น
เต้ เพิ่นหาอยู่บ่
ยังงงๆอยู่ว่าจักเสียอยู่ไสหั่นนะ
โอ้เพิ่นเพิ่นหากับอยู่อยู่ซื่อๆมีมีคนเก็บให้
แม่น แม่นมัน
โอ้เพิ่นขอบเพิ่นเพิ่นว่าจะได้บัดนี้
ก็เลยย่างมาหา เพิ่นก็ว่าขอบคุณน่าจะรีบนะเพิ่นก็ขอบคุ้ณอยู่เพิ่นว่าอยู่มาจากนนนนนนทบุรีเพิ่นรีบนะครับทุกคนเนาะ
โอ อ๋อครับเพิ่นเพิ่นเพิ่นฟ้าวไป
แม่นพาไปนะครับก็ถือว่ามื้อนี้ก็ได้
เนาะ
เป็นพลเมืองดีมือนึงพี่น้องนะครับเนาะก็ถือว่าแผ่นดินไทยแหละมีบุญคุณกับบ่โนเด้
ครับ ครับผม
สิไปเอาของคนไทยก็เอาลงนะเอายังไง
ก็ก็ถือก็ถือว่าอันนี้เป็นการตอบแทนเนาะตอบแทนอาจจะบ่แม่นเรื่องยิ่งใหญ่แต่ว่า
ครับ แม่นตอบแทน ครับ แม่นแม่น
เฮาตอบแทนเท่าที่เฮาตอบแทนได้
ครับผม
เชื่อเลยว่าถ้าหากจะให้เฮาตอบแทนแบบว่า
แม่น
อ่าสุดกำลังหรือว่าจะตอบแทนโดยเงินโดยทองเฮาบ่มีเฮามาใส่บ้านเพิ่นเนาะ
ครับ ครับแม่นแม่นแม่น ก็มีแต่ว่า
อีหยังที่ว่าเฮาซอยกันได้ก็ซอยกันไปตอบแทนกันได้ก็ตอบแทนกันไปเนาะ
ครับครับ ครับผม
ครับ
มีแต่ว่าฝากเตือนน้องๆนี่ว่ามันคือน้องตายมาไทยใหม่เนาะสิ่งใดที่ครับ
น้องตาย ถ้าน้องตายเก็บกระเป๋าน้องตายสิเอาบ่
บ่
ฮะ บ่นะเมื่อกี้น้องตายว่าสิเอาเลยนะ
แม่น้องตายว่าสิเอาเลยแล้วเมื่อกี้
อ่า
นะ
บ่ได้เด้น้องแม่นแม่นบ่ได้บ่ได้บ่ได้
บ่ได้นะน้องตายบ่ได้นะ
บ่น้องถามว่าเอาเลยก็ได้บ่
เขาต้อง
บ่ได้บ่ได้บ่ได้เนาะบ่ได้คือ
เอาเลยก็ได้อยู่แต่ว่าน้องตายต้องต้องเข้าคุกเด้
บ่แบบว่า สมมุติว่าเราเอาเลยเขาสิสามารถนำตัวเราได้บ่
โอ
ตัวน้องตายคิดจะได้พูดกล้องวงจรปิดนี่ก็กล้องวงจรปิดพี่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 
้ย
น้องตายคิดเบิ่งมีจักบอลเห็นเห็นระบมนุษย์ถามฟังเล่าลักขโมยโทรศัพท์อยู่สนามบินสุวรรณภูมิน้องตายเห็นหรอบ่
เห็นบ่
เป็นจังไดล่ะสุดท้าย
อ๋อ ไปบ่รอดเนาะ
แน
โดน่จับ
ไปบ่รอดครับ
เมืองไทยนี่ความปลอดภัยนะครับทุกคนโอเคครับขอบคุณบ่าวน้อยแล้วก็น้องตายนะครับพี่น้องเนาะ
ครับผม
ขอบคุณเด้อ
นะครับมื้อนี้ก็ถือว่าได้สร้างคุณงามความดีในประเทศไทยครับ
ครับผม
โอเคครับ
ก็บ่น้อยอยากให้หลายๆคนเนาะที่เป็นแรงงาน
ครับ
ที่มีโอกาสได้มาเฮ็ดงานอยู่ไทยอยากให้
แมน
อ่าปฏิบัติกับคนไทยแบบแบบสุจริตว่าซั่นซะเนาะบ่อยากให้แบบ
ครับ ครับผม แมนแมน
เฮ็ดพฤติกรรมที่แบบบ่เหมาะสม
แมน
อิหยังก็อยากได้อิหยังก็อยากเอาบ่บ่อยากให้เฮ็ดแบบนี้เนาะอยากให้แบบว่าอิหยังที่บ่แม่นของเราก็อย่าสิไปเอาเนาะอยากให้คืนเพิ่นดีที่สุด
ครับ ครับผม ครับ ครับ ครับผมขอบคุณครับพี่น้องครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย
เนาะ ครับ ครับผม ครับ